ชอบอาราชิแบ๊มโมมากเลย เอ้ยอาราชิแบ๊มโมอ่ะคือแบบเราสนุกกับการคิดท่าจบมากเลยอ่ะ อันสุดท้ายที่เป็น เออเขาเรียกอะไรนะ อาราชิครั้งสุดท้ายรอบ อาทิตย์เช้า อาทิตย์บ่ายอ่ะ อืม ก็คือคิดกันหลายท่ามากว่าแบบเอาท่าไหนดีสุดท้ายก็ได้ท่านั้นมา แล้วก็คือแบบ อื้อหือ <laughs> กล้องถ่ายมุมมาก็นะ <laughs> แต่ชอบอ่ะชอบเต้นกับโมอ่ะแล้วพอได้คิดท่าอะไรใหม่ๆมันก็สนุก ก็แบบเฮ้ย แต่ก็คุยคุยกับโมไว้นะว่าแบบวันเสาร์อ่ะ ดูแบบ <laughs> พูดได้หรือเปล่า <laughs> พูดง่ายๆก็คือวันอาทิตย์แบบก็คือแบบ ขอลุกบ้างได้ไหม <laughs> เพราะวันเสาร์อ่ะมันดูแบบแบบเป็นผู้แบบ เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบเฮ้ย โดนโดนโมลูบขาอะไรอย่างเงี้ยวันอาทิตย์ก็เลยขอแบบ ขอเป็นคนทำบ้าง ก็เลยแบบ เกิดท่านั้นขึ้นมา <laughs> แล้วเป็นคนคิดเองแหละท่านั้นแหละ <laughs> อืม แต่ครั้งไอครั้งที่สองวันเสาร์ที่สองอะวันเสาร์รอบสองอะ คือรอบแรกอะเราอะจะ ไกลกันหน่อยใช่ไหมพอรอบสองอะครูอะมาบอกว่าแบบเฮ้ยมันได้อีกนะลองอีกลองลองแบบเฮ้ย สักหน่อยอะไรเงี้ยแล้วรอบสองโมก็คือมาเข้ามาใกล้มากเข้ามาแบบ จมูกชิดตรงนี้เลยแล้วแบบก็ได้แบบได้ยินเสียงลมหายใจอะคือพอเต้นเสร็จมันก็จะเหนื่อยใช่ไหมแบบก็ได้ยินเสียงลมหายใจอะมันแบบ <laughs> แล้วที่แบมยิ้มทุกคนอาจจะสงสัยว่าแบมยิ้มอะไร โมเธอร้าย โมน่ะร้ายมาก <laughs> ก็คือ นี่ใช่ไหมนี่คือหน้าแบมนี่คือจมูกก็คืออย่างนี้ใช่ปะ ตอนแรกก็แค่แค่จมูกติดอะแล้วพอตอนสุดท้ายเพลงจะจบโมทำอย่างเงี้ย เธอ จะไม่ให้ฉันยิ้มได้ยังไง <laughs> ทำอย่างเงี้ย แล้วลิปสติกก็ติดแก้ว นั่นแหละนั่นคือเหตุผลที่ยิ้ม อืม มาแถลงข่าว <laughs>